รู้หรือไม่อาหารค้างคืนอันตรายกว่าที่คิด ขายไม่หมด เสียดาย เลยเก็บวัตถุดิบหรือว่าอาหารเหล่านั้นเข้าตู้เย็น เพราะคิดว่าจะช่วยยืดอายุของอาหารให้อยู่ได้นานยิ่งขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยความเย็นไม่ได้เป็นตัวกำจัดแบคทีเรียที่ทำให้อาหารเน่าเสียนะคะ อันตรายอย่างแรกที่เกิดจากการทานอาหารค้างคืน ก็คืออาหารเป็นพิษ ซึ่งเกิดจากการทานอาหารที่เก็บไว้ในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลานานเกินไปทำให้เชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อโรคเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้ค่ะ ส่วนอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการเก็บอาหารค้างคืนก็คือ 5 องศาเซลเซียสค่ะ เพราะอุณหภูมิตั้งแต่ 5 ถึง 60 องศาเซลเซียส ถือว่าเป็น danger zone หรือเรียกว่าอุณหภูมิอันตรายนั่นเอง เสี่ยงต่ออาหารเป็นพิษได้ ทั้งปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน แล้วก็ท้องเสีย ถ้าท้องเสียมากๆเนี่ย ก็จะมีอาการขาดน้ำตามมา ซึ่งอันตรายมากๆเลยนะคะ อย่างที่ 2 อาหารค้างคืนเราก็มักจะนำมาอุ่นซ้ำใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งความร้อนจากการอุ่นอาหารซ้ำด้วยไมโครเวฟหรือว่าตั้งเตาไฟ จะทำลายวิตามินที่สำคัญต่อร่างกายไปทำให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่น้อยลงค่ะ ต่อมาระยะเวลาในการนำอาหารเข้าตู้เย็น ไม่ควรเกิน 1 ชั่วโมง หลังจากทำอาหารเสร็จ และถ้าต้องการนำอาหารค้างคืนมาอุ่นซ้ำต้องอุ่นที่อุณหภูมิมากกว่า 74 องศาเซลเซียส และที่สำคัญต้องเช็ควันหมดอายุของวัตถุดิบก่อนนำเข้าตู้เย็นด้วยนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพฤติกรรมการกินอาหารค้างคืน เพราะว่าความเสียดายถือว่าเป็นพฤติกรรมที่อันตรายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเสี่ยงต่อการเป็นอาหารเป็นพิษได้ เราควรทำอาหารหรือซื้อวัตถุดิบในปริมาณที่พอดีที่สามารถทานหมดได้ภายใน 1 วันค่ะ รวมถึงควรบริโภคอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆด้วยนะคะ จบไปแล้วล่ะค่ะ พี่ๆพ่อค้าแม่ค้าก็อย่าลืมนำเทคนิคดีๆแบบนี้ไปปรับใช้ เพื่อปรุงอาหารสดใหม่และปลอดภัยเสิร์ฟให้ลูกค้าของเรากันนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม LINE MAN เรื่องเล่ารอบครัวกันนะคะ